หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะคะว่าถ้าเรารับบริการจากแพลตฟอร์มต่างๆ ในต่างประเทศที่ไม่ได้มีที่ตั้งอยู่ในไทย ยกตัวอย่างเช่น Facebook, Google หรือว่า YouTube อะไรแบบนี้นะคะ เราจะเสียภาษียังไง สรรพากรเขาเลยมีการออกกฎหมาย e-Service ขึ้นมาค่ะ แล้วเจ้ากฎหมาย e-Service นี้คืออะไร แล้วเราต้องทำอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ซึ่งกฎหมาย e-Service นี้นะคะ เป็นกฎหมายที่ทำให้สรรพากรมีอำนาจในการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า VAT จากผู้ให้บริการต่างประเทศ ที่ให้บริการทางอิเล็กทรอนิกส์ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ แก่ผู้ใช้บริการในประเทศไทยนั่นเองค่ะ แล้วทำไมถึงมีกฎหมาย e-Service นี้ขึ้นมา ก่อนอื่นก็ต้องขออธิบายก่อนนะคะว่า ถ้าเราเนี่ยแบ่งผู้ใช้บริการทางอิเล็กทรอนิกส์ในประเทศไทยออกมาเนี่ยก็จะได้เป็น 3 กลุ่มใหญ่ ๆ ดังนี้ค่ะ 1. ผู้ประกอบการจด VAT 2. ผู้ประกอบการไม่จด VAT และ 3. บุคคลธรรมดาทั่วไปแบบเรานี่แหละค่ะ ซึ่งตามปกติแล้วนะคะ ถ้าเราใช้บริการจากผู้ให้บริการในต่างประเทศ ในประเทศไทย เราจะต้องทำการนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ให้กับสรรพากร แม้ว่าเราเนี่ยจะไม่ใช่ผู้ประกอบการจด VAT ด้วยซ้ำนะคะ แต่บุคคลธรรมดาแบบเราจะให้ไปนั่งยื่นภาษีทุกเดือนก็คงจะใช่เรื่องใช่ไหมคะ ดังนั้นสรรพากรเลยออกกฎหมาย e-Service นี้ขึ้นมา เพื่อทำการเรียกเก็บ VAT จากผู้ให้บริการต่างประเทศ แทนที่จะมาเก็บกับคนตัวเล็กๆ น้อยๆ หรือผู้ประกอบการไม่จด VAT แบบเราค่ะ ซึ่งเจ้ากฎหมาย e-Service นี้นะคะ ผู้ประกอบการไม่จด VAT แล้วก็บุคคลธรรมดาทั่วไปแบบเราเนี่ยได้รับผลกระทบไปเต็มๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าผู้ให้บริการทางต่างประเทศ เขาก็จะบวก VAT ไปอีก 7% จากยอดเดิมที่เราเคยจ่ายไปนั่นเองค่ะ แต่ผู้ประกอบการที่จด VAT แล้วนะคะ จริงๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ เราก็เพียงแค่นำส่งแบบภพ36 แล้วก็ยื่นภาษีไปเหมือนเดิมทุกเดือนเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจกฎหมาย e-Service กันมากขึ้นแล้วนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้เข้าใจเรื่องบัญชีและภาษีกันมากขึ้นด้วยค่ะ